ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องนุ่นเนาะครับ FC เนาะ น้องนุ่นนี่เข้ามา3งวดแล้วครับท่านผู้ชมผีผู้เฒ่าล่ะครับมาหามาบอกเนาะครับ งวดที่ผ่านมานี่0202ครับจังๆครับ งวดนี้เป็นงวดที่4ครับ ฝันว่าได้ครับรถมอเตอร์ไซค์ครับ ครับมอเตอร์ไซค์ไปนำทางครับ FC เนาะ เพิ่นเจอผู้เฒ่าครับ เจอผู้เฒ่าใส่สุดขาวลัดทางครับสงสัยสิเป็นผีล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ จะมาบอกเลขหรือจังใดครับท่านผู้ชม แต่สำคัญนี่ทะเบียนรถมอไซค์ที่น้องนุ่นขับนี่3ตัวครับ FC ไปถามน้องนุ่นกันเลยครับนั่งถ่ายอยู่ข้างบ้านครับว่าตัวเลขงวดนี้เด็ดๆตัวใดครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับน้องนุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้
สวัสดี
น้องนุ่น
องนุ่นครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
น้องนุ่นค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ครับผมเนาะอู้ที่ผ่านมานี่ก็ จักงวดแล้วน้องนุ่นนี่เขาจักงวดแล้วครับ
งวดนี้คืองวดที่สี่ค่ะ
งวดนี้งวดที่4มาแล้ว 3เนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
ครับผมท่านผู้ชม0202จังๆเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ฝันต่องวดที่บ่ครับ
ฝันต่องวดค่ะ
เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ รายละเอียดเป็นแนวใดครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฝันเนาะค่ะ ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะคะบ่รู้ว่าขี่ไปไส
ครับ
บัดนี้ขี่ไปนำทางมันสิเป็นทางละสองขอบข้างก็สิเป็นป่าเนาะค่ะ
ครับผม
ขี่ไปแล้วฮอดประมาณกลางทาง ไปพ้อเรือนหลังหนึ่ง บัดนี้ก็คือแบบว่าเรือนมันเงียบนะคะ เหมือนแบบว่าบ่มีคนอยู่จั่งซี้นะ
ครับ
ย่างเข้าไปในเรือน เรือนเงียบหลายก็คือย่างออกมาคือเก่า มากลับขึ้นมอไซค์ บัดนี้ก็ขี่ต่อไปอีก ขี่ต่อไปอีก บัดนี้ขี่ไปบ่ทันได้ไกลหรอกค่ะพ้อผู้เฒ่าผู้หญิง แต่ว่าบ่ถึงกับเฒ่าแรงนะคะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็กวักมือเรียกว่าไปไสเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็ถาม
ครับ
หนูก็เลยบ่รู้ว่าสิตอบไปไส ขี่ไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าขี่ไปเรื่อยเรื่อย รู้บ่ว่าสิไปหม้องใดเพิ่นก็ถามอีกรอบ
ครับ
ก็เลยตอบว่าบ่รู้ค่ะหนูก็ว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังซั้นเพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็หลังจากนั้นเพิ่นก็หันหลังแล้วเพิ่นก็ย่างกลับไปบ่รู้ว่าเพิ่นย่างกลับไปไสนะค่ะ
ครับผม
บัดนี้หลังจากนั้นหลังจากผู้เฒ่าเพิ่นย่างกลับปุ๊บ ก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ
สะดุ้งตื่นเลย
แม่นนาฬิกาปลุกเลยค่ะ
เพิ่นได้มาบอกเลขบ่ล่ะครับผู้เฒ่า
บ่ค่ะเพิ่นบ่ได้มาบอกเพิ่นแค่กวักมือเอิ้นซื่อซื่อว่าไปไสเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ผู้เฒ่ากวักมือ
แม่นเพิ่นถามสองรอบว่าไปไสเพิ่นว่า
แม่นผีผู้เฒ่าคนที่มาบอกเลขถูกตลอดนั่นบ่ครับ
บ่ค่ะคนละคน
โอ้ครับผม
คนละคน
ครับ
แต่ว่าผู้เฒ่าผู้นี้เพิ่นสิบ่เฒ่าแรงอะค่ะ
ครับ
เพิ่นสิเฒ่ารุ่นประมาณอายุจักปีประมาณ80กว่านี่ล่ะค่ะ
โอ้ประมาณ80กว่าปีเนาะ
แม่น
ครับผม
เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแม่นบ่คะ
ย่างค่ะ เพิ่นย่างแม่น
เพิ่นย่างมา
บาดนี้น้องนุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถตัวไหนครับ
ทะเบียนรถก็680ค่ะ
680
แม่นค่ะ ทะเบียนรถ
ครับผม แต่สิแปลเอากับผู้เฒ่าบ่ครับนี่แปลให้บ่ครับ
อันนี้หนูก็แปลบ่เป็นเนาะแปลกับผู้เฒ่า
อ๋อ ครับ เอาผู้เฒ่าก็ให้ FC แปลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ FC แปลซอย ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ แล้วก็ทะเบียนรถนี่ก็680เนาะ
แม่น
ครับผมคันถามเป็นซื้อก็สิทะเบียนเลยนี่ล่ะครับน้องนุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นเลข3ตัวครับ เลขขี่รถเนาะ
เลขขี่รถ
ครับผม จั่งใดอีกครับบาดนี้
หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ
ตื่นเลย
แม่น ตื่นเลยนาฬิกาปลุกก็ตื่นไอ้นี้เลยค่ะ
อืมครับผมครับผมนี่ล่ะครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่กับน้องนุ่นลองเบิ่งครับงวดที่ผ่านมานี่ก็มีโชคครับก็ติดตามไปฝาก FC แบบด่วนครับ งวดที่4ครับ FC เนาะงวดนี้งวดที่4ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องนุ่นครับ684ครับเดี๋ยวทีมงาน
680ค่ะ 680
680 680ขอโทษขออภัยหลายๆครับเนาะ ครับผมนี่ล่ะเป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ อิหยังอีกครับ
อืม เบิดแล้วค่ะบ่มีแล้วค่ะแม่น
เบิดแล้วครับผมบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับอีกคร
ขอบัคุณค่ะ
บครับผม
ขอบคุณค่ะน้องนุ่น
น้องนุ่นขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่นะครับตัวเลขของน้องนุ่นเนาะครับท่านผู้ชมเลขทะเบียนรถครับ3ตัว680 680ครับกระตัดเลนเนาะครับ FC เนาะแต่อย่าลืมครับเลข6นี่ให้ปินเป็นเลข9นำครับ980ก็ได้ครับ FC หรือว่าเอาตรงๆครับเป็น680ครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องนุ่นครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับเนาะ แต่บ่าวแอมมาทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับอุ้ยดีแห้งครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ